ไม่ไหวพอ
ไม่ไหวนี่คืออะไร
ไม่ไหวทันไหนเลยไอ้เหี้ยเอ้
รูท
ลุ้นไม่ไหวพอ
ย
กูก็ว่าคืออาหารคืออะไร เฮ้ย เห็นนะเห็นนะไอสัตว์
Shooting at me.
ชาร์จไรเฟิลชาร์จไรเฟิล
Damage the wee beastie.
ต่อแตก
ใช่เหรอ
Reloading.
อืม
โคตรไกลเหี้ย
โดนลองโบกูสองนัดร้อง
Shields recharging.
แตกจริงแตกจริงตัวเนี้ย
กูต้องยิงเผื่อขนาดไหนวะเนี่ยสัตว์ เฉยอ่านไหนๆยิงระยะนั้น
ยิงไม่ได้หรอก
<laughs> ชาติไหนจะโดน ไอ้เหี้ยอันนี้คืออะไรวะ <laughs> น็อกดาวน์ชิลสามอันขาวล้วนไอ้สัตว์เลย
They're shooting at me.
หลังเข้าคือตายอะแค่นั้นแหละเราอะ ไม่พูดเยอะ
Shields recharging.
อยากได้แบบเต็มระบบว่ะ
ชาร์จใกล้เต็มระบบอะไอ้เนย
Need a pick me up?
หายไปไหนแล้วนี่
นี่
ผมไม่เห็นเลยว่ะกล้องซากุระบัง
กูอยู่โดยบ้านดีกว่าเดี๋ยวเพิ่งนะเสียวหลังสัสๆพูดจริง
เอออยู่บ้านดีกว่า
Just need a wee pick me up.
กระสุนเต็มข้างล่างเลย
เฮ้ยแต่ใช้ยังไง
เฮ้ย มันขึ้นยานมาแบบเต็มระบบ
มันหนี
Another squad popping their heads in.
เฮ้ยหนีก็เครียดละตัวเฮียอะไรยิงกู
Bad guy outside of orbit.
หลัง ตี หลัง
หลังมาหลังมา
Another soft landing. Recharging my shield.
ชาร์จแล้วด้วย
อยู่บ้านอยู่บ้านไว้ นี่ยึดมันใช่ไหมเนี่ย
เอ้า
ไฟก็ไฟก็แตก
บังประตูไว้เด้อ
เชี่ยเกือบแตกไอ้สัตว์เอ้ย
แกได้ปะ
And being shot at.
แก๊ส
Want to see my singularity?
เอ้าสัตว์ใครวะเนี่ย
Shields recharging.
โอ้ยเหี้ยตรงกูตรงกูเลยตรงกูเลยใกล้แตก
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
Reload.
แล้วใกล้แตกสวยสวยสวยสองละแตกสองละแตกสองละแตก
Flinging thermite.
ตัวท้ายตัวท้าย
สองเลยตัวเดียวเลยตัวเดียว
Grenade flung.
ตัวเดียวตัวเดียวเฮ้ยตัวตรงกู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 แผ่น
Recharging my shields.
จะละจะละจะละ
ไฟ แผ่นไฟไฟไฟเออเพื่อ
เต็มระบบไอ้สัตว์
สวยครับ
โวยแล้วเสือกซ้ำไอ้เชี่ยเอ้ยชุบไม่ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
แต่
เล่นผิดรุ่น
เหี้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยติดเฮ้ย
ห้าห้าห้า
I'm using a Phoenix kit, pals.
ไอ้เนยไอ้เหี้ยเต็มระบบมาเอาเราปะเนี่ย
มันไปแล้วเต็มระบบอะ
ใช่เหรอ
โดดมาแบบชุบกูปุ๊บแม่งพุ่งมาเลยอ่ะ
ยิงยิงแบบเต็มระบบอะ
มีกระ มันมี มีกระเป๋ามีโป๊ไหมวะเนี่ยไอ้สัตว์
อุ้ย
อุ้ยนี่ไงเต็มระบบ
ชาร์จไอเต็มระบบ
มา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 จริงมาจริง
อยู่บ้านไว้เด้ออยู่บ้านบนไว้
ไหนไหนติ๊กให้หน่อย
มาจริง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 
อยู่บ้านบนไว้
กูเห็นละ
อยู่หินนี่อยู่หินนี่
Ah, got a numpty here.
เฮ้ย
มีระเบิดไหมยัดดิ อุ้ยไอเจโดนคาร์เบอร์เหรอ
ไม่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 โดนไม่โดนไม่โดน
เชี่ยแซนด์วิช
They're shooting at me.
อุ้ย
อะไรเฟิลไอ้สัตว์
เอาไงเอาไง
เสียงไม่ออกไอ้เหี้ยเจไปเจเล่นเลยไม่ต้องชุบก็ได้
ไอเชี่ยหลังมา หลังมาแบบเต็มระบบ
คุยเสียงมันบั๊กอ่ะ เก็บปืนกูเลยเก็บปืนกูเลย
เฮ้ยมันคาร์เบอร์ไอ้เหี้ย
สวยขอแตกแผดไฟ
Shields recharging.
เจเขาขึ้นมาเล่นบนดีกว่า
อุ้ย อุ้ย
Just a tick, healing up.
แตกหนึ่ง
เจขึ้นมาขึ้นมาเล่นบ้าน
สับเกาะสับเกาะ
Bash yourself.
อุ้ย
Here's a pick me up.
เจ๊ยจะไม่ทันวะ
Wanna see my sing?
โอ้โหไม่มีสะดุดโอ้ชิต โอ้ไม่ไวพอวะไม่ไวพอ ไวไม่พอ ยังไวไม่พอ <laughs> เออเฮือ
หายแล้วกูโดนเต็มระบบ
เอ้ยเฮ้ยกูแม่งเสียงบั๊กแล้วแม่งไม่ได้ยินไอ้สัตว์
Arcstar. Shields recharging.
ระเบิดมาเป็นสิบลูกอะไม่รู้เรื่องอะ
เฮ้ยนั่นหนึ่ง
มันมีมันมีชาร์จไรเฟิลหลอยอยู่ด้วย
หลบแบบเต็มระบบอะกูอะ
ไอ้เหี้ยโรบ้ามันโง่เกิน
เกาะมึงแตกแล้วมั้งโลบ้าเอ้ย
เนียนกดก่อน
I claim this banner in the name of science.
เฮ้ย ปั๊มอยู่มันปั๊มอยู่
About a wee pick me up.
เต็มระบบ
เดี๋ยวร้านให้หมดเลยร้านให้หมดเลย
เต็มระบบ ลงดิเฮีย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตัวนั้นแหละเหลือตัวเดียว
Half the squad.
เต็มระบบ
สวย
I've got our
หมด
ใคร ชาร์จ
pal's banner.
ชุบตัวเองข้างนอก หมอ
เต็มระบบ
finish finish ไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนมันไอ้นี่
ไม่ทัน
Gathering just in a minute. Enough time to bake some scones.
ไม่เหลือตัว
Spam bots are shooting at me.
ไอ้เชี่ยนี่ชุบตัวเอง
เออ
Ring's close, and we've got forty-five. Plenty of time. Recharging my shields.
เอาแม่งไหวไหว มัน ปั๊บ
Ring's close, and we've got half a minute, Newt. Might have a wee maker.
เฮ้ย
Being shot at.
เฮ้ยปืนอาอาสาวกู อาสาว
ปืนกระเด็นต่อหน้า ต่อตาไอ้สัตว์
Ten seconds.
ไอ้เหี้ย
Ring's so close I can smell it, Newt.
กูจะกดเปลี่ยน เกาะไอ้สัส
Flattened the whole squad.
กูเห็นปืนแม่งลอยเอาไว้กระเด็นออกไปอ่ะ
Shield recharging.
คุย เปลี่ยนปืนแบบเต็มระบบอะ คุยเกือบแตกดีมันวิ่งหนีได้ไอ้เหี้ย
ปืนแม่งลอยต่อหน้าต่อตาไอ้สัตว์
เอา
ไปเก็บปืนก่อน
โอ้ย อ๋อ
เรียกแขก
กูมี หมดตัวละยาเล็ก
It's syringe here.
เดี๋ยวกูไปรูด รูดมาเผื่อ
Optics here. Close range.
เชยมือ
ศพแบบเป็นร้อยอะ
เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะ
มีคนมา
Oh my.
มันเสือกไอ้
มีมีมี
มันยิงกันเอง
เฮ้ยมันบวกกันอยู่มันบวกกันอยู่
มีมี
มันยิงกันเองมันยิงกันเอง
เชยมือ
ด่วนด่วนด่วน
มือกูต้องไวกว่านี้ว่ะเพื่อน มีเข้าไป
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่วงนี้ได้อยู่
เอ๊ยยังไม่ยังไม่แรงมาก
เฮ้ย ชาร์จนั่นน่ะทำเป็นเล่น
มาแล้วเหรอ ทำเป็นเล่น
ทำเป็นเล่นชาร์จ เจอกันเว้ยเฮ้ย
ชิบหายละ
พระเจ้าคุ้มครองเว้ย
Bots are shooting at me. Recharging my shields.
แค่นี้แล้วกัน
อยู่นี่
Spotted what we
อยู่นี่กัน
<laughs> ไอ้ระบบชาร์จชาร์จเมื่อกี้ไง
science folk call
กูเจอละไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
ขอแตก
being shot at.
ร้อยห้าสองดิ้น
Reloading.
เท่เนี่ยชาร์จไรเฟิลจะสู้เคเบิลไอ้สัส
มึงจะสู้ปืนแบบเต็มระบบไม่ได้น้อง
ลืมเก็บแบตมาว่ะ
มีอยู่
เจ็บนะมันเจ็บนะตัวใหม่
ตรงไหนติ๊กให้หน่อย
ตรงตรง
เนี่ยบ้านกูเนี่ยข้างบ้านกูเนี่ย
เต็มระบบร้อยห้าสอง
ด้านบนอ่ะ
ข้างบ้านกูเนี่ย
ด้านบนอ่ะเออ
มันหนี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 
ยังไม่ถึง
มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว มาได้มาได้มาได้
เออ
นี่เลยนี่เลยมันอยู่กูนี่
And up.
กูขึ้นบนนะ
เลยลองซูมนี่ดิเนี่ยมันอยู่นี่เลยเนี่ย
โอ้ยเชี่ยเกือบร่วงไอ้สัตว์โอ้ย
เจขึ้นได้ไหม
แรง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันโดนกูยิงแบบเต็มระบบเพื่อน
Reload.
เฮ้ย
เจเจขึ้นนี้มา
Thanks, Trackies.
เข้าเนื้อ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 
Pick me up.
โอเคสวย เชียร์วินร่วง
แผ่นไฟน็อกแผ่นไฟน็อกแผ่นไฟน็อก
ตัวที่เหลือไปไหนวะ
ตกตรงใหม่เจ็บตรงใหม่เจ็บอยู่เนี่ยเนี่ย
ล่างล่างล่างเลยล่างตีนใต้ตีนใต้ตีน
เฮ้ยชุบ ก่อแตกเต็มระบบเจ็บเจ็บ
Reload Numpty right here.
เจ็บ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 
น็อกน็อกน็อก
Got him.
ไอเนยทำการบ้านยังนอน
ยังยัง
ทำพรุ่งนี้เหรอ
How about a wee pick-me-up?
เออ
สรุปการบ้านมีสองอันเหรอ
มีงานกลุ่มงานเดียวอ่ะ
ช่วยด้วย
อันนี้คืออาหารนะนะ
เอ้า เออ
ไอ้วะงานควยเลยไอ้
ขึ้นมาขึ้นมาได้ป่าวะ
Dinna fash yourself. Here's a pick-me-up.
อย่าเลยนะเว้ย เอ้ย
เจเจ
มีคนขึ้นมา
กูกูกู
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ยิง
อุ้ย
ก็แตก
เฮ้ย แม่งขึ้นป่ามาไอ้
ก็แตก
ไอ้เนี่ยครับ
เหี้ย
ชุบไปชุบไป
Anyone need a pick-me-up?
ของใครเนี่ยของใครเนี่ย
กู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 
อะไรเนี่ย
Heal it up.
ไอ้เหี้ยมันขึ้นมาตามไปเนี่ย
เมื่อกี้มันจะขึ้นมา เฮ้ยมีเสียงออกเทน
Ten seconds. The ring's close and we're cut.
วิ่งหนี
มันมันอ้อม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 
บนด้านบนด้านบนที่กู
เพื่อนไม่เร็วเพื่อนไม่เร็ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ชิบหายละ
ชิบหายแล้ว
And up.
เลือดเลือดไม่พอเลยไม่พอเซอร์ไว้วงอะ เจอวงไปแตก
ที่กูที่กู
โอเคก็แตก
Reloading.
ยิงยิงยิง
สวยครับ
And that was the last one.
เออ
Up and away, Newty.
โอ้ยกระสุนเหลือร้อยนัดพอไหมเนี่ย
คาร์เบอร์กูสื่อกูเสือกถือคาร์เบอร์
กูเออเหมือนกัน
เหี้ยไอ้สองไม่มียา
นี่นี่ น็อกน็อก หัวแตกนู้นนู้นนู้น
Took him down. A wee numpty.
ร้อยสี่ห้าร้อยสี่ห้า
Spam pots are shooting at me. Singularity deployed. Find your car keys. I think we could all use a pick-me-up.
ปาระเบิดปาระเบิดแล้ว เฮ้ย
Recharging my shields.
ฮับเบอร์กูหมดแล้วว่ะ ทิ้งแม่ง
เฮ้ยไม่เจอได้ไง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่กูนี่
Dinna fash yourself.
ชาร์จแป๊บชาร์จแป๊บ
เฮ้ยคุณ
อุ้ยไอ้เหี้ยมันนั่งอยู่นี่ไอ้สัส
กี่ตัวกี่ตัว
สองตัวบาดเท้ากับหมอ
กูถอยก่อนดีกว่าเจเจหลบหลบไปเลย
เออ กูลงอยู่กูอยู่ด้านใต้
อ๋อโดนเคาน์เบอร์เข้าหัวด้วยไอ้สัส
Shields recharging.
เหี้ยกูไม่รู้มันอยู่ไหนอ่ะ เห็นตัวเดียว
เฉย
เสือเสือกเห็นกูอีก
นั่นแหละไอ้ที่นั่นเหลือตัวเดียวไอ้เนยเพราะว่าตีบน
เออแต่ กูไม่อยากไปยิงว่ะเสือกมันเสือกว่ะ
ตีบนนั้นตายแล้ว ว่าตัวเดียวนั้นลูดได้อยู่อะ
สแกนไหมสแกนไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวมันเห็น มันเห็นว่าเราอยู่นี่
โอเคโอเค
อยู่ศพกูอยู่ตรงศพกูตัวอยู่ตรง
รอวงตอนวงบีบอะแล้วเราวิ่งอะ กดค่อยกด
ได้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 
เราต้องไปตรงไหนวะ
ยาตอนนี้ยากูหมดละยากูหมด
Reckon we should head here.
ไงเฮียนั้นโดนยิงป่ะน่ะ
เชียมโบวกวกเจมาเจมาเจมา
เรียบร้อยตาย ศพกูนั่งหนึ่งตัวตัวนะ
สี่
Here's a pick me up.
นั่นแหละนั่นแหละสวย
And we're shooting.
ตัวท้ายตัวท้ายเจ เฮ้ยไม่ใช่
All those
สองตัวสองตัวสองตัว
being shot at.
ก็ใต้ก็ใต้
ตัวในวงตัวในวง
แตกแตกหนึ่ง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 
ตัวท้ายตัวท้าย เอาเอาเชียเอาเทีย
สวย
ซ้ำซ้ำไอ้เหี้ยนั่นดิซ้ำด้านบนดิเจ๊ต้องซ้ำด้านบน
ตัวว่า ด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหาย
เออได้ได้ได้
ตายตายวงแรง
เหี้ย
เต็มระบบว่ะตานี้
โคตรเอา เชี่ยแชมป์สองตา
กระสุนแบบหมดพอดีอะ
เฮ้ย โอ้
เฮียวเทนโดนกูยิงสองร้อยเก้าสิบอ่ะ
ดีนะเหี้ยลงพลาดแม่งโดนวงบีบพอดีอ่ะ
You are the Apex Champions.
มันชุบไม่ทันหรอก
เออ
เออ
วง เต็มระบบว่ะโอ้โหไม่สามพันว่ะเฮ้ย
โอ้เหี้ยสองเก้าเหี้ยมาก
เจ็ดเจ็ดเจ็ดเลขสวย
โอ้ยเหี้ย สวยจริง
โอ้ยกูไม่รู้นะบัตรฮาวนั่งตรงนั้นน่ะไอ้สัตว์ ไปอย่างหล่อ
<laughs>